สวัสดีครับวันนี้จะพามากินน้ำเต้าหู้กันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับร้านนี้เป็นร้านน้ำเต้าหู้แล้วก็มีอาหารคลีนอาหารสุขภาพที่อร่อยมากครับเพิ่งมาเปิดใหม่แต่เป็นเจ้าเก่าที่ย้ายมาจากถนนติวานนท์คนแถวนั้นจะรู้จักกันดีนะครับตอนนี้ย้ายมาเปิดใหม่ติดกับ CJ สาขาวัดสะพานสูงลูกค้าประจำที่ยังไม่รู้ก็ตามมากันได้นะครับที่นี่มีน้ำเต้าหู้สูตรโฮมเมดที่เขาทำเองสดใหม่วันต่อวันเลยครับใช้ถั่วเหลืองคุณภาพดีทำด้วยความพิถีพิถันและก็เน้นความเข้มข้นได้ทั้งกลิ่นและรสชาติที่คนรักน้ำเต้าหู้ต้องติดใจแน่นอนนอกจากน้ำเต้าหู้แล้วนะครับก็จะมีนมสดที่ใช้นมวัวแท้ส่งตรงจากฟาร์มคุณภาพทุกวันนำมาต้มจนได้กลิ่นหอมแล้วก็รสหวานจากธรรมชาตินะครับแล้วก็จะมีน้ำขิงด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็ชอบมากเลยน้ำขิงที่นี่กลิ่นและรสชาติจะไม่แรงไม่เผ็ดจนเกินไปสิ่งสำคัญที่ทำให้น้ำเต้าหู้ร้านนี้น่ากินมากๆเลยก็คือเขาจะมีเครื่องเนี่ยนะครับเกือบ 20 อย่างนะครับเป็นท็อปปิ้งมีทั้งสาคูถั่วเขียวซีกนะครับมีลูกเดือยแล้วก็ข้าวบาเล่ครับหน้าตามันจะคล้ายๆกันแต่คนละแบบเลยนะครับแล้วก็มีลูกชิดหรือบางคนก็เรียกลูกจากนะครับมีรากบัวมีมันเชื่อมที่ไม่ได้หวานมากครับมีวุ้นใบเตยเฉาก๊วยพุทราเชื่อมเม็ดแมงลักไข่มุกแปะก๊วยถั่วแดงมีบัวลอยด้วยครับแล้วก็ทาโร่บอลด้วยถ้วยนี้ครับคือเมนูขายดีของเขาเลยชื่อว่าน้ำเต้าหู้ House You ครับอากาศร้อนๆแบบนี้ใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้เลยนะครับเป็นน้ำเต้าหู้เย็นใส่เครื่องแบบจัดเต็มทั้งมันเชื่อมรากบัวพุทราแปะก๊วยแล้วก็มีฟองเต้าหู้แล้วก็มีลูกบัวลอยด้วยครับแล้วก็ราดน้ำเต้าหู้ลงไปพร้อมเสิร์ฟแล้วครับราคา70 บาทเครื่องเยอะมากความหวานเบาๆเลยครับหลักๆแล้วจะมาจากเครื่องท็อปปิ้งต่างๆที่ปล่อยความหวานออกมานะครับส่วนน้ำเต้าหู้จะรสชาติละมุนละมุนไม่หวานมากเหมาะกับสายสุขภาพมากๆเครื่องทุกอย่างใช้ของดีนะครับแล้วถ้าพูดถึงคุณประโยชน์เนี่ยถ้วยนี้ก็ได้ทั้งความอร่อยและประโยชน์จากน้ำเต้าหู้ที่ให้โปรตีนแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับเม็ดแปะก๊วยก็บำรุงสมองรากบัวก็บำรุงเลือดครับเหมาะกับสาย healthy ที่ไม่อยากพลาดความอร่อยเมนูต่อมาเป็นนมสดร้อนทรงเครื่องในถ้วยนี้ก็จะมีไข่มุกเฉาก๊วยลูกเดือยแล้วก็แปะก๊วยเครื่องเขาให้เยอะแบบนี้จริงๆนะครับมีรากบัว1ชิ้นนะครับแล้วก็มีขนมปังกรอบเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงแล้วก็นมสดเนี่ยแหละครับราดลงไปอันนี้น่ากินมากถ้วยนี้65 บาทนะครับนมสดที่สดจริงๆรสชาตินี้เราจะหาไม่ได้จากนมกล่องหรือนมขวดครับเป็นนมที่เข้มข้นมากนะครับคนที่ชอบกินนมร้อนน่าจะเข้าใจ feel นะครับถามว่าอิ่มไหมถ้ากินหมดนี่ไม่ต้องกินข้าวเลยก็ได้นะครับเพราะแต่ละอย่างเนี่ยหนักท้องทั้งนั้นเลยครับใครที่ diet อยู่ก็ลองเมนูนี้แล้วกันนะครับบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้รสชาติมันจะมันๆนัวๆหอมๆนะครับกินพร้อมเครื่องต่างๆเพิ่มความอร่อยเต้าถึงน้ำลำไยก็มีนะครับของแท้แน่นอนเครื่องใส่หนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำลำไยหอมหวานเติมความหวานอีกนิดเดียวด้วยโอถึงครับน้ำตาลตัวนี้ใส่เข้าไปมันจะเพิ่มความหวานแต่หวานไม่มากแต่จะได้กลิ่นหอมนะครับกลิ่นแบบน้ำตาลคาราเมลเป็นของหวานแบบจีนโบราณเลยที่กินทีไรก็อร่อยและชื่นใจสุดๆถ้วยนี้ราคา70 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีบิงซูนมสดเครื่องพิเศษนะครับ109 บาทบิงซูนมเนื้อเนียนๆพร้อมเครื่องเครารอบเลยนะครับมารอบจานเสิร์ฟพร้อมกับนมข้นหวานนะครับอาจจะกินได้ถึง2คนเลยนะแต่ต้องรีบกินนิดนึงเพราะว่ามันละลายไวมากเลยครับแล้วก็บิงซูอีกอย่างนึงเนี่ยจะเป็นบิงซูลำไยสีทองนะครับเราจะได้รสชาติของน้ำลำไยที่มาในรูปแบบของเกล็ดหิมะนุ่มๆพร้อมเนื้อลำไยแบบจัดหนักถ้วยนี้89 บาทนะครับแล้วก็จะมีขนมปัง charcoal บวกสังขยาชาไทยอันนี้75 บาทขนมปัง charcoal นึ่งร้อนๆ dip กับสังขยาชาไทยรสชาติเข้มข้นกับอีกอย่างหนึ่งอันนี้ basic เลยครับขนมปังนมสดกับสังขยาใบเตย 65 บาทนะครับสังขยาเขาจะหวานแล้วก็หอมใบเตย มาดูในส่วนของอาหารกันบ้างนะครับที่นี่มีอาหารหลากหลายเลยมีทั้งอาหารคลีนอาหารสุขภาพ นี่คือชุดอกไก่รวมมิตรผักน้ำจิ้มซีฟู้ดราคา 109 บาท มีอกไก่นุ่มๆ มีผักต้มรอบจานแล้วก็ทีเด็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาจะปั่นสดใหม่ รสชาติจะแซ่บแล้วก็เต็มไปด้วยสมุนไพรหลากหลายนะครับแล้วก็หม้อนี้ครับเป็นมาม่าหม้อไฟโคตรรักราคา 199 บาทนะครับใช้เส้นบะหมี่ผักแล้วก็โปะเครื่องมาแน่นๆเลยนะทั้งไก่ทอดนะครับหมูเด้งไข่ต้ม มีกุ้งแล้วก็เห็ดด้วยเส้นมาม่าเป็นเส้นผักน่ากินมากนะครับราดด้วยน้ำต้มยำน้ำข้นรสชาติต้มยำจะมีเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆหอมมะนาวแล้วก็ไม่เผ็ดมากนะครับแล้วก็จะมีหมูกรอบคั่วพริกเกลือ 129 บาท
หมูกรอบของที่ร้านนะครับจะทำจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับจะลีนน้ำมันออกให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อสุขภาพของลูกค้าครับ
ผัดคั่วมาแบบแห้งๆ โรยพริกกระเทียมเยอะๆ ส่วนจานนี้คือยำสมุนไพรอกไก่นะครับราคา 109 บาท อันนี้ก็คือสายสุขภาพเลย เป็นอกไก่คลีนๆนะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอามายำแบบน้ำใส กินกับสมุนไพรหลายๆอย่างนะครับ อันนี้กินได้เยอะๆเลยไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ แล้วก็จะมีมาม่าเส้นบะหมี่ผักผัดขี้เมากุ้ง 109 บาท อันนี้อร่อยนะแนะนำตัวเส้นเขาดีแล้วก็รสชาติเขาผัดมาได้ถึงรสผัดขี้เมามากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้กุ้งตัวใหญ่ด้วยครับ แล้วก็จานนี้เป็นข้าวผัดตะไคร้ต้มยำกุ้ง 109 บาท มีตะไคร้ซอยซอยมาในข้าวนี่ก็กินด้วยกันได้เลย เพิ่มความเปรี้ยวก็ได้นะครับบีบมะนาวนิดนึง ตัวข้าวจะร่วนๆผัดมาพอดีไม่แฉะนะครับ ใครจะซื้อน้ำเต้าหู้กลับไปกินที่บ้านก็มีเขามีเป็นขวดนะครับขวดละ 15 บาทแช่เย็นๆตรงนี้เลย แล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะเป็นแก้วกินง่ายๆ ถือง่ายแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารสุขภาพที่ครบจบทั้งอาหารและเครื่องดื่มสายสุขภาพห้ามพลาดเลยนะครับ ร้าน House You เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ใครอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรีมากันได้เลยครับ เดี๋ยวพิกัดและรายละเอียดจะแปะไว้ให้ใต้คลิป วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ